เรื่องของกรณีการต่อเติมทั้งคอนโดบ้านเรือนอะไรต่างๆ ถ้าต่อเติมไม่ดีนะ มีสิทธิ์พังถล่มลงมาอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุเรื่องของการสูญเสียชีวิตทรัพย์สินได้นะ
อืม ครับ
มีกรณีเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าคุณผู้ชมเกิดเหตุค่ะกันสาดคอนกรีตของคอนโดแห่งหนึ่งย่านประเวศเนี่ยพังถล่มลงมาเลยนะคะอย่างที่ภาพคุณผู้ชมเห็นได้เลย แต่ว่าโชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตมีเพียงสิ่งของเครื่องใช้อะไรต่างๆ ที่ได้รับความเสียหายนะคะ แต่ถือว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์ค่ะของการต่อเติมอาคารต่างๆ ที่ไม่เพียงแต่ถูกต้องตามหลักวิศวกรแล้วจะต้องมีการเข้าไปตรวจสอบอาคารแล้วก็สิ่งต่อเติมอย่างสม่ำเสมอที่สำคัญถ้าต่อเติมอาคารแล้วต้องขออนุญาตด้วยนะคะ
อาส่วนมากปัญหามักจะเกิดตรงที่ไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยแหละครับก็คือต่อเติมเอง
อ่ะ อ่ะ พาไปดูภาพนี่เลยค่ะ โอ้โห เป็นภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เป็นสภาพความเสียหายที่เกิดจากการสาดคอนกรีตนะคะ เขาบอกว่าอยู่ระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองค่ะ ของทางคอนโดนิรันดร์เรสซิเดนท์ห้า พังถล่มลงมาด้านล่าง ซึ่งหลังเกิดเหตุนะคะ ทางฝ่ายควบคุมอาคารสำนักงานโยธากรุงเทพมหานคร แล้วก็วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็เข้าไปตรวจสอบในทันทีก็พบว่าความมั่นคงของตัวอาคารเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ว่าส่วนของการต่อเติมเนี่ยเป็นกันสาดอย่างภาพที่เห็นนะคะ เป็นลักษณะของการแปะ แล้วก็เข้าไปเชื่อมต่อด้วยน็อต เมื่อใช้ไปนานๆเนี่ยก็อาจเสื่อม บวกกับมีน้ำขังด้วย จนทำให้รองรับน้ำหนักไม่ไหว แล้วก็พังถล่มลงมา ซึ่งก็ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นบทเรียนของอาคารบ้านเรือนนะคะ ที่มีการต่อเติม ก็จะต้องหมั่นตรวจสอบ โดยเฉพาะอาคารที่มีการต่อเติมเป็นเวลานานแค่มีช่องโหว่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นล่ะค่ะ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างได้ เอาไปฟังเสียงกันค่ะ
ความที่ เป็นโครงสร้างที่ไม่ได้ต่อเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันความไม่สมบูรณ์อาจจะมีเพราะฉะนั้นพออยู่ไปนานๆเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของการเสื่อมนะฮะการเสื่อมสภาพการใช้ น้ำหนักเพิ่มเติมการไม่ดูแลเท่าที่ควรเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญเลยเท่าที่เห็นซ้ำๆซากๆอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของ ไม่ไม่แน่ใจว่าเรื่องของระบบท่อเดรนเนี่ยนะเพราะตรงนั้นมันเป็นแอ่ง นะฝนตกหนักๆมากว่าจะเดรนมันก็มันก็จะขังสามสิบเซนมันก็สามร้อยกิโลแล้วนะฟุตหนึ่งก็สามร้อยกิโลต่อตารางเมตรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างหนัก
ขณะที่สำนักงานโยธากรุงเทพมหานครก็ให้นิติบุคคลของคอนโดจะทำแผนการปรับปรุงซ่อมแซมกันสาดของอาคารอื่นๆนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกค่ะ
ตอนนี้เราให้นิติบุคคลอาคารชุดนะฮะส่งแผนมาให้เราดูว่า ว่าจะแก้ไขในตัวอื่นๆเป็นยังไง แล้วก็จะมีการเสริมกำลังหรือค้ำยันยังไง อย่างที่อาจารย์บอกนะให้มันความปลอดภัยเอาไว้ ซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นว่าวันนี้จะมีอะไรไหม แต่ถ้าเรากันไว้ล่วงหน้าก่อนได้มันก็จะปลอดภัยครับ อันนี้เราก็ได้ประสานกับทางนิติบุคคลชุดเรียบร้อยแล้วฮะให้เขาส่งแผนแล้วก็มีวิศวกรเซ็นรับรองมาว่าปลอดภัยเราถึงจะเข้ามาดูอีกทีนะครับ
นิติบุคคลของคอนโดก็แจ้งให้ผู้อยู่อาศัยเข้าไปเก็บของนะคะ ภายในอาคารแล้วก็ออกจากอาคารเป็นเวลา สองถึงสาม วันเพื่อซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ